ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมการรับมือกับเรื่องของภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะซึ่งศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันภัยพิบัติแห่งเอเชียหรือว่า ADPC โดยท่านที่ปรึกษาดร.พิจิตร รัตนกุลยังอยู่กับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับศิริบุตรครับ
พูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมเมื่อวานอาจารย์ทิ้งท้ายไว้ว่า
ครับ
นอกเหนือจากภาครัฐที่เราไปให้องค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ในการเตรียมการต่างๆแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังให้ความสนใจกับภาค
ภาคเอกชน
เอกชนแล้วก็ภาคประชาชนด้วย
ครับ ประชาชนด้วยครับ
ทำไมมีความจำเป็นอย่างไรอย่างเช่นเรื่องของ SME นี่เกี่ยวข้องเหรอคะต้องเตรียมความพร้อมยังไง
เพราะว่าเมื่อครั้งทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยครับนอกจากจะมีชีวิตที่สูญเสียทรัพย์สินของเอกชนที่สูญเสียไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจ
อืม ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดความสูญเสียมาก
ใช่ได้รับผลกระทบเยอะ
ในปี 2011 ที่น้ำท่วมไทยเนี่ยนะครับจริงๆตอนนั้นเนี่ยพูดถึงในเรื่องของการเสียชีวิตเราเสียชีวิตไปทั้งหมด800กว่าชีวิต
ค่ะ โอ้
แต่ว่าจริงๆแล้วในส่วนของความเสียหายทางด้าน
เม็ดเงินนะโอ้มหาศาล
จำนวนเงิน ที่เสียกับอุตสาหกรรมที่เสียกับอุตสาหกรรมขนาดกลางใหญ่เล็กเนี่ยนะครับนานับไม่ถ้วน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็มีทางเดียวที่จะให้พวกทางอุตสาหกรรมหรือธุรกิจเอกชนเล็กกลางใหญ่เนี่ยได้เตรียมตัวกันเองก่อนในเบื้องต้นนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อย่าไปรอรัฐอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีรัฐเนี่ยเอื้อมมือเข้าไปไม่ถึงหรอกนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะช่วยตัวเองเนี่ยก็ต้องให้
อ๋อ ให้องค์ความรู้ก่อนอืม
ความรู้ความคิดกับเขาอย่างที่คุณสุบุตรพูดคราวที่แล้วเนี่ยว่าเอ๊ะคนไทยไม่ค่อยเตรียมตัวนะ
อืม
มีความรู้สึกว่ามันชีวิตปกตินะ
อาค่ะ
นานๆทีก็เป็นอุบัติเหตุทีนึงนะฮะแต่ถ้า
ค่ะค่ะไปตามยถากรรม
หากว่าเราให้เจ้าของโรงงานเครื่องเย็นห้องเย็นนะฮะที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลอันดามันนะครับซึ่งเขาซื้อกุ้งซื้อปลาจาก
<laughs> รอตามบุญตามกรรม ค่ะ อืม
ชายฝั่งแถวนั้นมาแล้วก็เก็บห้องเย็นนะฮะ
ค่ะจากชาวประมงมาค่ะ
เขาได้รู้สึกว่าไอ้ห้องเย็นของเขาเนี่ยจะไม่มีอันตรายนะ
ไม่ปลอดภัย ถ้าเตรียมพร้อม
ถ้าเตรียมพร้อม
อ
นะครับเพราะฉะนั้นืในการที่จะให้เขารู้สึกนี่เป็นอันดับแรกรู้สึกว่า
ม ท่านจะเฉพาะชายทะเลไหมคะหรือว่า
ทุกอย่างเลยฮะมีภัยพิบัติเกิดขึ้น
SME ทุก ถ้ายกตัวอย่างที่ท่านสัมมนากันไปอะไรที่เราต้องเตรียมพร้อมบ้างสำหรับ SME นะคะต้องเตรียมในรูปแบบไหนอย่างไร
อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความเข้าใจก่อนว่าอยู่กับภัยนะไม่ใช่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนานๆทีนะโอเคละ
ค่ะ เออ อืมๆค่ะ
อันที่สองคือว่าเอ๊ะลองเหลียวดูซิรอบๆธุรกิจของเราเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นปัจจัยความเสี่ยงมั่งที่เรียกว่าการประเมินความเสี่ยงนะครับให้เขาประเมินเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่การประเมินนั่นนะรัฐบาลอาจจะไปช่วยแนะนำเขาบอกว่าไปดูเรื่องนี้หน่อยสิไปดูเรื่องใกล้ลำน้ำไหมไปดูเรื่อง
อื ม
ใกล้เขื่อนไหมไปดูเรื่องใกล้ชายฝั่งทะเลไหมนะครับเราจะบอกเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วก็เริ่มไปดู
อาๆ อาค่ะ อา ค่ะ
เองเขาก็จะประเมินความเสี่ยงเขาเองได้ว่าอ๋อนี่ไงตรงนี้มันจะมีเสี่ยงเรื่องทางน้ำไหลที่มาจาก
อืม
ที่สูง
อาๆค่ะ
ที่อาจจะท่วมโรงงานเขาได้หรือท่วมบริษัทเขาได้นะฮะ
ค่ะ
หลังจากประเมินความเสี่ยงแล้วก็ไปขั้นที่3เขาก็จะเริ่มคิดว่าเอ๊ะถ้าเผื่ออย่างนี้เนี่ยมันจะมีทางแนที่จะลดความเสี่ยงที่เขาประเมินไว้มันจะเกิดขึ้นได้บ้าง
อืม
เช่นชุมชนที่อยู่ข้างๆโรงงานของเขาหรือธุรกิจของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
เอ๊ะเราไปเติมความรู้เขาหน่อยได้ไหมให้เขาช่วยส่งสัญญาณให้เรา
อ๋อ
ว่าถ้าหากว่าเกิดน้ำระดับในแม่น้ำมันสูงขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะเคาะระฆังเคาะไม้ไผ่
อืม <chuckles> ดูโบราณโบราณนะคะนั่นไงแต่มันก็
นะครับ ก็ทำได้
ง่ายที่สุดเพราะมันถ้าไฟเฟยมันหายไปโทรศัพท์มือถือไม่มีสัญญาณอืม
ทันทีง่ายที่สุดนะฮะ หรือถ้าเผื่อว่าใช่หรือว่าถ้าเผื่อว่าเขาอยู่ใกล้ภูเขานะฮะแล้วก็เราอาจจะมี
ค่ะ
กรวยน้ำขึ้นไปตั้งบนภูเขาแล้วก็มีบ้านชุมชนอยู่ข้างๆโรงงานของเราโคนเขาเหมือนกัน
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ก็ชาวบ้านก็อาจจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็เมื่อฝนตกหนักๆดูว่าน้ำมันตกมาเอ๊ะพอมันเกินระดับแป๊บเนี่ยนะฮะ
ดูน้ำอืม อืมต้องเตือนแล้ว
เคาะไม้ไผ่ลงมาเลยได้ไหมหรือวิ่งมาบอ
อา
กว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ยน้ำจะทะลักลงมาแล้วนะ
เออทำงานกันเป็นเครือข่าย
ครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านเองที่อยู่รอบโรงงานหรือรอบธุรกิจก็อพยพ
ช่วยกัน ค่ะ อืม
โรงงานเองก็เตรียมการในการที่จะไม่ให้เครื่องปั่นไฟต้องจมน้ำ
อา ค่ะค่ะ
หรือไม่ให้โกดังสินค้าต้องจมน้ำ
เออน่าสนใจเดี๋ยวพักครู่หนึ่งอันนี้เหมือนกับเราซ้อมไฟไหม้เนาะจริงๆมันคือภัยทุกอย่างมันไม่ใช่แค่ไฟไหม้อย่างเดียว
นะครับ ใช่ แต่ว่ามันไม่ใช่เพียงแต่ว่า ฉุกเฉิน
ค่ะ
นะแต่ว่ามันเตรียมการเพื่อลดภาวะที่จะเกิดฉุกเฉิน
ค่ะ ความเสี่ยงด้วยใช่เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่ออันนี้ดิฉันว่าในรายละเอียดน่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 029454555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Mosquito Magnet Black Hole และสเปรย์ไล่ยุง Black Hole ช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุง ด้วยระบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
ฮัช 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 มิสุมารุให้
โอ้ยนี่เขามาแล้ว ไปกันดีกว่า งานเลยเราจ่อยเด้
มิสุมารุให้
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆเกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมจัดการประกวดผู้สูงวัยสุขภาพดี ประจำปี 2558 ชิงโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชายหญิง อายุ 60 ปีขึ้นไป มีภูมิลำเนาในเขตกรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่ 022564791
สวัสดีครับ สวัสดีแม่น้องพี่มากันพร้อมหน้า
การร้องวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเจนจัด แต่ความหล่อชัดเจนมากแน่
มากันครบเลย
ช่วยคิดช่วยทำโดย
ยาแคปซูลเพชรสังฆาตจากเวชพงศ์โอสถ สมาคมวิทยาศาสตร์สัตว์ปีกโลกสาขาประเทศไทยจัดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2557 โดยมีนายสัตวแพทย์ศักดิ์ชัยศรีบุญซื่อ นายกสมาคมเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยกิจกรรมสัมมนาวิชาการในหัวข้อไก่และไข่คืนความสุขให้กับใครที่ห่วงใยสุขภาพ เพื่อนำเสนอผลงานวิจัยและถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีการเลี้ยงไก่ และการพัฒนาคุณภาพการผลิตไข่ไก่ให้มีความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภค
กลับมาช่วงสุดท้ายในช่วยคิดช่วยทำกับอาจารย์ดรพิจิตรรัตนกุลที่ปรึกษาศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันภัยพิบัติแห่งเอเชีย หรือว่า ADPC ใครสนใจอยากได้ข้อมูลอยากมาขอคำปรึกษาติดต่อ ADPC ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรามีหมายเดี๋ยวขึ้นเว็บไซต์
ครับ
มีเว็บไซต์ด้วยมีหมายเลขโทรศัพท์ด้วยถ้ามีอะไรฉุกเฉินโทร
ครับ ได้ครับได้ครับ
ได้เหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามีภัยแล้วเขาต้องทำอะไรต่อไปคะท่านคะ
คือที่ผ่านมานะครับ SME ส่วนใหญ่เนี่ยก็ อาจจะรู้เรื่องภัยเนี่ยนะครับแต่ว่าเตรียมการในเรื่องของ การอพยพ นะครับแต่เพียงอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ซึ่งผมว่าไม่พอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อวันนั้นที่ประชุมเนี่ยครับเราพยายามบอกว่าการมองดูภาพรวมของการเตรียมความพร้อมภัยพิบัตินี้นั้นเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องการเตรียมแผนอพยพแต่ต้องเป็นการมองถึงในเรื่องของการลดความเสี่ยง
อืม
ลดก่อนล่วงหน้าเลย
ค่ะ
อะไรทำอะไรได้ก่อนทำล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุ
อาค่ะ
การลดความเสี่ยงนี้จะลดความเสี่ยงได้ก็ต่อเมื่อประเมินความเสี่ยงก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรู้จักประเมินความเสี่ยงรู้จักวิธีลดความเสี่ยง
อืม ค่ะ
รู้จักทำให้ชุมชนรอบข้างของตัวเองเนี่ยมีขีดความสามารถในการที่จะทำงานร่วมกับตัวเองได้นะฮะดังนั้นความเข้าใจที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติไม่ใช่แผนปฏิบัติการฉุกเฉิน
อา อา ค่ะ
เพื่อหลบหลีกหนีอย่างเดียวเท่านั้น
เท่านั้น อะฮะ
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ต้องเกิดก่อนนั้นต้องเป็นปฏิกรรม
ๆค่ะ เช่นวางผังของการสร้างโรงงาน
ใช่ฮะมาพูดถูกเลยครับคุณเจบัวครับเช่นแม้แต่ไกลไปจนถึงก่อนที่จะสร้างโรงงานด้วยซ้ำไป
ใช่ไหมคะ เออทางน้ำมาทางนี้จะไปสร้างขวางทางน้ำมันก็โดนอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เป็นต้น
ทางนี้มา ใช่ครับใช่ครับครับ อันนี้เป็นหลักการของสหประชาชาติที่พยายามบอกทั่วโลกให้ทราบว่าการที่พิจารณาเรื่องของภัยพิบัติในระหว่างที่การพัฒนาการนั้น
อ๋อ ค่ะ
เป็นเรื่องจำเป็นมากในระหว่างพัฒนาการนะ
อาค่ะๆ
อย่างท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือ ที่กำลังจะได้รับเป็นเขตปกครองพิเศษก็เป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันว่าตอนที่เขาสร้างโรงงานขึ้นมาเนี่ยนะครับท่านิคมอุตสาหกรรมขึ้นมาเนี่ยเขาเริ่มคิดในตอนโน้นแล้วว่าผลกระทบของสิ่งแวดล้อมคืออะไร
อืม อือฮึ
น้ำมีพอไหม
อืมค่ะ
นะครับจะมีปัญหาในเรื่องของดินทรุดไหมไฟฟ้ามีพอไหมนะครับแก๊สขึ้นมาจากโรงแยกแก๊สยังไงเขาคิดรวมไปทั้งหมดไม่ใช่อยู่ๆก็บอกว่าอยากจะตั้งโรงงานอุตสาหกรรมตั้งนิคม
ไฟฟ้าไหมอา อะฮะ มาทำทีละท่อนๆๆไม่ได้อะฮะ
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการคิดรวมระหว่างแผนพัฒนากับแผนจัดการสิ่งแวดล้อมและแผนเตรียมความพร้อมภัยพิบัติเนี่ย
ค่ะ มันต้องไปด้วยกันแปลว่า
สามเรื่องต้องไปด้วยกัน
EIA อย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมีมันน่าจะเป็นกฎหมายไหมคะบังคับให้เขาพิจารณาเอาแผนเราไป
อีกสักพักนะครับอีกสักพักนะครับ
<chuckles> คสชอยู่ท่าน <laughs> ฝากเลยนะคะไม่งั้นรอมีสภาทั่วไปออกกฎหมายยากเหมือนกันนะ <chuckles> ต้องสปช
<laughs> ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่าง EIA นี่นะฮะมันก็เป็นเรื่องที่จะ
ค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชุมชน
ค่ะค่ะ
นะฮะแต่แผนที่จะเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติเนี่ยเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะถ้าเกิดเขาทำดีเนี่ยนะครับเขาก็ไม่เสียหายใช่ไหมฮะ
ค่ะ อาใช่เสียหายน้อยที่สุดค่ะค่ะ
ไม่ใช่แก่ชุมชนอย่างเดียวกับตัวเขาเองเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นนี่อาจจะต้องฝากเรื่องของการพิจารณาควบคู่กันไปอย่างตอนนี้ที่ดูนี้มีพื้นที่ไหนดูเสี่ยงหรือว่าพัฒนาไปแล้วมันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดปัญหามีเยอะไหมคะท่านในพื้นที่ในกรุงเทพ
กับการพัฒนา พื้นที่ตอนเหนือของกรุงเทพมหานครแถวอยุธยานี่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ถือว่าเสี่ยงอยู่
อ๋อก็
นะครับเพราะว่าเป็นที่ลุ่ม
อา
แล้วก็เป็นที่จบของ แม่น้ำทางด้านเหนือ
ย้ายนิคมคงยาก
ย้ายนิคมคงยากแต่ว่ามีวิธีการในการที่จะเปลี่ยนเส้นทางน้ำที่มาจาก
floodway เนี่ยนะคะ
จากเขื่อนเจ้าพระยาจากป่าสักชลสิทธิ์นะครับเปลี่ยนทางน้ำซะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานแนว
ค่ะ
เรื่องของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่
ค่ะ
ลดปริมาณน้ำที่จะมาจากเขื่อนเจ้าพระยาลงกรุงเทพนะครับคือต้องลดปริมาณน้ำที่จากเขื่อนเจ้าพระยาไม่ให้มันพุ่งพรวดเข้ากรุงเทพ
อา ใช่ ค่ะ ผู้อา ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตามแนวพระราชดำริเนี่ยก็เป็นทางหนึ่งแต่เราต้องทำอีกหลายทาง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นในเรื่องของ การที่จะบายพาสไปบางปะกง
อืม
บายพาสไปทาง แม่น้ำทางสมุทรสาครสมุทรสงครามแม่น้ำสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็ต้องเริ่มบายพาสออกนครชัยศรีเพื่อให้มันอ้อมกรุงเทพซะ
ค่ะนครชัยศรีอะไรไปก็ไปค่ะค่ะ อา
นะครับไม่อย่างนั้นก็จะเจอปัญหาเดียวกับ 2011
ใช่ใช่
คือทุกอย่างลงมาแล้วก็อาศัยกรุงเทพเป็นที่ทิ้งอย่างเดียว
ค่ะ เวลาพิจารณาอะไรต้องให้ครบองค์
ต้องครบครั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 บ
<chuckles> ทุกมิติด้วยเหมือนกันจะมองผ่านไป ผ่านมิติใดมิติหนึ่งก็คงไม่ได้ไม่งั้นก็จะเกิดความเสียหายแต่ว่าวันนี้ได้ภาพมากทีเดียวแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับแม้จะเป็นผู้ประกอบการภาคเอกชน
ใช่ฮะใช่ครับ ก็มีส่วนรับผิดชอบด้วยครับครับใช่
รายเล็กรายน้อยก็มีส่วนนะคะในการที่จะดูแลตัวเองแล้วก็มีส่วนช่วยเหลือเอื้อเฟื้อไปถึงชุมชนแล้วก็สังคมรอบข้างด้วยเหมือนกันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับอาจารย์ดร.พิจิตร
ครับ ครับครับ
รัตนกุลที่ปรึกษาศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันภัยพิบัติแห่งเอเชียหรือว่า ADPC ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับช่วยคิดช่วยทำแล้วกลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ